สวัสดีครับเราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 6 กันแล้วครับขณะนี้ผมก็กำลังวิ่งอยู่ที่เมือง ชื่ออะไรวะ ไม่รู้ หาคนก่อน ตอนนี้นะครับผมก็กำลังวิ่งมา ชิวๆชิวๆหลังจากที่เราได้1คิวมาแล้วนะฮะดูแมปนี่เป็นไง ในแมปก็นะ ภาษาอะไรมีแต่ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออก โอเคกับลูกซองคู่ใจของเรานะครับ แล้วก็กำลังวิ่งแบบชิวๆกระโดดดอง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  แถวนี้ก็ ไม่เจอคนเลยเฮ้ยอะไรแดงๆเดี๋ยวก่อน ขอแอบหลังหินแป๊บ เดินมา นี่ยืนหัวโดอย่างนี้เลย แต่มันอะไรแดงๆวะเมื่อกี้ว่าซูมโดน ซูมเข้าไปเนี่ยมันแดง เฮ้ยเสียงรถมา จากไหนวะเนี่ยจากไหนวะนี่ไง เจอ นี่เจอ ไม่โดน UMP เคาะกันเรื่อยๆมึงเจอลูกซองกูแน่ เดี๋ยวก่อน ขอตั้งหลักแป๊บ เฮ้ยนี่อะไรไอ้ โอ้โห ตกใจหมดเลย เข้ามาแล้วเขาจมอยู่ ทางเข้านะ ตกใจหมดเลยบาย เดี๋ยวก่อนไปจัดการตัวขับรถขอลงไปดูอะไรสักนิดสักหน่อย หาย หาย มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยนี่แอบดีชิบหาย น่าจะอยู่ในบ้านรถมันจอดนี่ ใครยิงแล้วมันยิงใคร เจ็บ เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น พันยาแบบยืนเท่ๆก่อน ยืนเท่ๆแล้วพันยาได้นะ ไหน เมื่อกี้มึงยิงใคร เขาวนเน้นๆเขาวนเน้นๆเอาเฮ้ยมันไม่อยู่มันกี่รถ เจอกู เห็น ไปไหนจ้าไปไหน เฮ้ยมันจะชน นี่ เจอกู วิ่งไล่ตามตูดมันไปก่อน ไปไหนครับอ้าวไปไหนวะ ไม่อยู่ เดี๋ยว เข้าหน้าต่างไม่ได้ กระโดดเข้าหน้าต่างไม่ได้เมื่อกี้